สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผม ohmza ครับวันนี้ผมจะมาเล่นด่านพิเศษในคืน 2 ในเกม Residence Massacre กันต่อเลยครับตลอดสักครู่ครับ ตอนนี้ได้เข้ามาอยู่ในตัวเกมแล้วนะครับ จะมีฉาก cutscene เข้ามา คือตัวละครคุณผู้ชมได้รอดพ้นจากคืนแรกนะครับ ที่จูบบันไดกันไปเนาะ <laughs> จูบบันไดนึกถึงตำนานมากนะครับ จูบบันไดเกมเริ่มแล้วนะครับ อันดับแรกให้คุณผู้ชมไปที่โรงงานก่อนเลย ปึ๊บ รับภารกิจ
This is an automated.
อันนี้คือคู่มือการเล่นครับหลักที่ผมจะใช้คือรับของอย่างเดียวเนาะ สุ่มมาเดียวละกัน สวยมากครับได้ลูกกวาด ถ้าเป็นระเบิดก็แนะนำให้รีก็ได้นะ ไม่ค่อยคุ้มครับ เข้าเกมแป๊บเดียวเนาะ ฟาร์มไอเทมครับ ไอเทมเป็นการสุ่ม เข้างาน ของที่ผมใช้คือ ตัวสแกนนะครับเลเซอร์ จุดฟาร์มจุดที่ 2 นะครับ ออกซี่โคล่า เดี๋ยวผมไปรับภารกิจเสริมก่อนละกัน ความยากคือซอมบี้นี่แหละครับ ตอน late มันจะมาตั้ง 4-5 ตัวเลย มาแบบไม่หยุดไม่หย่อน มาครับค่ำคืนแห่งความหลอน ปึ๊บ จุดฟาร์มไอเทมจุดที่ 3 นะครับ เป็นห้องคอมพิวเตอร์ ตอนนี้ไอเทมครบแล้วนะครับ เดี๋ยวผมไปรับของหน้าบ้านก่อนที่สั่งเป็นเลเซอร์ครับ เป็นตัวสแกนเนาะ ปึ๊บเคลียร์ แล้วก็ทำเหมือนเดิมอีกรอบนึงนะครับ ใช้เวลาเตรียมการประมาณ 3-4 นาทีครับผม ที่ผมจะใช้คือตรงนี้เลยครับ ถ้าตึ๊ดนี่คือรู้เลยครับว่ามาตรงกลาง แผนของผมคือค้อนเก็บไว้ก่อน จะใช้ตอนที่ มันพังกระจกแล้วครับ แล้วก็ต่อ 3 อันไปเลย ผมเชื่อว่าถ้ามันใกล้ครับ สามารถที่จะวิ่งไปกดสวิตช์ไล่มันได้อยู่นะ เคลียร์ครับ ทุกอย่างพร้อมแล้วนะ skip เลยละกันฟึบ ดูกันเลยนะครับ สิ่งที่จะต้องเจอก็คือซอมบี้นะครับตัวนี้ เรียกว่ากระดูกดีกว่า skeleton จุกมาเลยครับ แอนิเมชันเหมือนกันครับ เปลี่ยนแค่ตัวโมเดลครับผม เรามาที่ห้องพลังงาน ซึ่งผมจะไม่ใช้ให้หมดครับไม่งั้นมันดับทั้งแมปมองอะไรไม่เห็นเลย เคลียร์ นี่เว็บแรกครับจะเจอแค่ตัวบอสตัวเดียวนะครับ ปิดไปเลย2บาน ปึ๊บเคลียร์ตรงกลาง จังหวะนี้ก็รอเลยครับ ครึ่งชั่วโมงก็มาแล้วล่ะ บางทีมันก็มาข้างนอกได้นะครับอันนี้อันตรายมากคือจะต้องใช้เซนส์ดีๆ ตรงกลางครับผม ล่อมา ค่อยๆเดิน จูบไปเลยละกัน ซ่าๆนะเมื่อกี้คือวิ่งสวนกับมัน ตรงท่อแอร์ดูด้วยนะครับมันมาได้อยู่ เดินขอบนอกไว้ กรงเล็บไม่มี เว็บนี้คือจะชิวๆครับเพราะว่าไม่มีตัวอื่นเข้ามา เสียงพังประตูนะครับตัวซอมบี้ แบบๆนะเห็นอยู่ เรามันมาก่อน ไฟกระพริบโอเค เป็นการส่งสัญญาณที่ดีนะครับว่ามันมาใกล้แล้ว เหมือนเซน ไม่มีกรงเล็บนะครับไฟก็เปิดปิดแล้วกัน มาตรงกลางใช่ไหม ตรงกลางผมไม่นั่นละกัน เน้นตรงอื่นครับที่มันพังกระจกแล้ว ระยะนี้กำลังดีเลยครับ ประตูพัง ล่อมาก่อน พอมันจะมารอบสอง เปิดไฟ มาครับพี่เดี๋ยวมันมา คือจะได้เห็นตัวซอมบี้ได้อย่างชัดเจนแล้วก็จูบไปเลยแล้วก็เข้าบ้าน ดูสถานการณ์ก่อน รอไปอีกชั่วโมงหนึ่งนะ ถ้าซ่ารีบเบี่ยงขวาไปเลยนะครับ เสียงกระจก น่าจะข้างในสุดนะครับ เดี๋ยวมุมนี้ก่อน โอ้ช่วยด้วย ไปเร็ว ยังหลอน ดูไฟครับดูไฟแค่นั้น ตีสองซอมบี้เกิดพอดีเลย หนีก่อนหนีก่อน ปึ๊บโอ้ ไม่เห็นนะ ถ้าจอดับผมแนะนำให้หยุดวิ่งก่อนนะครับ ค่อยๆเดินดีกว่า ซอมบี้ ไป โอเค ค่อยๆจู จอดำให้หยุดเดินนะครับไม่งั้นเดี๋ยวไปชนมัน ไฟกระพริบกระพริบเปิดปิด อะไรครับพี่ เช็คไปก่อน โอ้ โดนแล้วครับท่าน วิ่ง สวนไปก่อน แพทเทิร์นเริ่มรวนแล้ว หยุด ยังไปครึ่งทางเลย มันจะผุดขึ้นมา กระจก ตรงกลางโอเค เดินไปเลย ไปก่อน ปึ๊บ ไม่ดักหน้านะ ตีสามนะครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ซอมบี้มา เดินกลางๆนี่แหละ แค่จอดำให้หยุดเดินวุ้ย แบบเมื่อกี้ อีก2รอบครับ2เวฟ ไม่โผล่นะ ปึ๊บ อ๋อสวัสดี ห้ามมองดำๆเขาบอกเดี๋ยวตอนนั้นมันจะมา ตีสี่มันจะมาเพิ่มนะ อุ้ยอุ้ยมันผุดขึ้นมาเลยอะ มันจะโหดขึ้นเหรอ เดี๋ยวบ็อกซี่รอก่อน เปิดปิดเปิดปิดเรื่อยๆครับ เน้นจุกดีกว่า ห้ามมองดำๆปึ๊บ ไม่มีกรงเล็บ ห้ามมองดำๆ แอบก่อน เงาดำเต็มเลยอู้ ยังไงดี2เวฟ โอ้ my god ตืดครับตืดได้ยินตืด ตืดตืด ไปไปไป ดีนะเบรกทัน ไปไปอีก2เวฟนะครับ ค่อยค่อย เปิดปิดเปิดปิด อึ๊บสวย ไปเรื่อยๆ2เวฟครับสู้ๆไปเลยแล้วกัน หมดทุกอย่างแล้ว ค่อยๆเดิน ซ่าๆสวนกันครับ เดินเดินตีสี่มันมาเพิ่มซอมบี้ ดูดีๆ เปิดปิดเปิดปิดไปเรื่อยๆอู้ ช่วยด้วย เว็บเดียวขอร้องได้ชนะโอ้ซอมบี้อย่าทำแบบนี้ โอเค ซอมบี้มันตาม สวย จุก วิ่ง ไป ชั่วโมงเดียว เปิดปิดเปิดปิด เว็บสุดท้ายขอให้มาตรงกลาง มันเสี่ยงตรงนี้ ตืดตืดหน่อย โอ๊ย ซอมบี้ ทำยังไงดีตอนนี้จังหวะดีตืดสวยมาก สวยมากสวยมาก มา ไป ค่อยๆเดิน เปิดปิดเปิดปิด ตีห้าแล้ว จุกเข้าไป จุกไป จุกไปพี่ วิ่งหยุดวิ่งหยุด ซอมบี้มา เปิดปิดเปิดปิด โอเค ทางรอด ซอมบี้ทางโค้ง ค่อยๆไป โอเคครับพี่ ระวังตัวดำๆเฮ้ยโอ้ยอย่า วิ่งก่อน อย่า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  ไปไปไป ห้ามมองในทั้งสิ้น ค่อยจุกระวังซอมบี้มุมจะเอ๋ ช่วยด้วย ปิดประตูทุกอย่างเลยแล้วกัน โอ้ยดำดำ ไป ปิดปิด ต่อไปเลย ไปไปไป ส่องไว้ส่องไว้ ผ่านหรือยัง โอ้ อีกนิดเดียวผ่านหรือยัง วิ่ง วิ่งไป วิ่งไป ประตู โอ้ ใจเย็น วิ่งไป 6 โมงสักที ขอร้อง yes โอ้ผ่านแล้ว โอ้ผ่านแล้วผ่านแล้วสุดยอดสุดยอด อันนี้คือได้แบบ normal ธรรมดาด้วยนะ แล้วก็ค่ำคืนพิเศษเนาะ อ่ะ cutscene cutscene เออ เมื่อกี้จอดำนึกว่าพลาดนะครับ ก็ลนเหมือนเดิมนะครับ บอกเลยว่า map นี้มันน่ากลัวมาก ทุกอย่างมันเป็นการสุ่ม ตอนนี้คือใจเต้นตึกตักเลยครับ เออ นี่ครับ cutscene skin ของแวมไพร์นะครับ ในด่าน Secret เนาะ เรียบร้อยครับ รอจนได้ครับผมโหมดพิเศษ อันนี้คือพอใจมากๆแล้ว เดี๋ยวลองดูโหมด Nightmare ก่อนละกัน ถ้าเขายังไม่หมดอีเวนต์ก็จะมาลุยกันต่อนะ ขอบอกก่อนเลยนะครับว่าตื่นเต้นมากๆครับ คือผมเดินไปเดินมาเลยครับผม ใจสั่นมากเลยนะโหลดยิ่งกว่าด่าน Secret อีกครับผม มาดูไอเทมที่ได้กันเลยดีกว่านะครับ อันนี้หรือเปล่า อันนี้คงเป็น Nightmare เนาะ น่าจะนี้แหละครับฟรึบ ได้หมวกฟักทองมาอย่างเท่ เข้ากับตัวนี้เลยนะ ดูดีมากครับ skin ผมไม่แน่ใจนะครับว่าอันไหนนะ แต่รู้สึกว่าไม่ได้เนาะ ไว้เราดูกันต่อใน EP ต่อๆไปของเกมนี้ครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ เจอกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ